สวัสดีทุกๆคนนะครับ กลับกันมาอีกแล้วนะครับ กับการเขียนโปรแกรมภาษา Python นะครับ อันนี้จะเป็น Python Flask นะครับ ต่อจากครั้งที่แล้ว ครั้งที่แล้วน่าจะเป็น part ที่ 3 นะทุกคน จะเกี่ยวกับเรื่องการใช้ template นะครับ อันนี้เราก็จะอยู่กับการใช้ template เหมือนเดิมนะครับ มันยังไม่จบนะทุกคน มันยังยาวอีกเยอะนะฮะครั้งนี้เราจะมาทำ CSS นะครับ ให้กับ template ของเรานะครับ ดูซิว่า template ของเราจะใส่ CSS ได้ไหมนะครับ เรามาลองดูกันนะครับ ผมจะใช้เจ้าตัว Visual Studio Code เหมือนเดิมเลยนะครับ กดเปิดมาก็อยู่ในนี้แล้ว ถ้าจำไม่ได้ก็กดไฟล์ Open Folder นะครับ Open Folder แล้วก็เลือกโฟลเดอร์งานผมอยู่ที่ Desktop นะครับ แล้วก็อยู่ที่เว็บ Python เหมือนเดิมเลย หลังจากที่เปิดมาก็จะเป็นแบบนี้นะทุกคน ครั้งที่แล้วเนี่ยเราได้ทำการเนี่ยครับ เมื่อพิมพ์ backslash index บนลิงก์นะครับ มันก็จะดีดเข้ามาที่มันก็จะ render index.html ออกไปนะครับ ครั้งนี้เราจะทำให้มันใส่ CSS ให้กับเจ้าตัวนี้ได้ครับเจ้าตัวไฟล์ HTML ตัวนี้นะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ขั้นแรกเราต้องทำการ start server ก่อน พิมพ์ไปเลยนะครับ ไฟล์นี้ชื่อไฟล์ server.py ใช่ไหมทุกคน ผมก็พิมพ์ไป python เว้นวรรคนะครับ server.py enter ปุ๊บ มันก็จะทำการ start server ออกมานะฮะ หลังจากที่ start server ออกมาได้พอร์ตได้ลิงก์มาเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้จะเป็น 127.0.0.1 พอร์ต 5,000 นะครับ ก็colon 5,000 อ่ะ ก็จะพิมพ์ localhost localhost colon 5,000 นะครับ หรือจะพิมพ์ 127.0.0.1 ก็ได้อันเดียวกันนะทุกคน ผมจะอันนี้ก็จะเป็น 127 ก็ได้เหมือนเดิมเลยครับ ก็อันเดียวกันครับ แล้วแต่เราจะเลือกเอ้ยเราจะเลือกนะครับ ถัดมาก็จะเป็นครั้งที่แล้วเราได้ทำไว้ก็คือ backslash index ใช่ไหมทุกคน ก็มา backslash index route backslash index ก็จะทำการ render ไฟล์ html นี้ออกไปแสดงนั่นเอง และทีนี้เราจะใส่ CSS ให้กับมันในยังไงนะครับ เราอาจจะเป็น CSS แบบนี้ครับ สักครู่นะครับ เอาค้างใหญ่เลยทุกคน อย่าลุก เอาไปแล้วโปรแกรม ก็จะเป็น CSS แบบ ใส่สไตล์อย่างเงี้ยครับ อุ้ยมันพิมพ์แล้วมันดีดไปดีดมานะทุกคนลายตานิดนึงนะ ผมจะทำให้ผมจะสร้างคลาสขึ้นมาหนึ่งคลาสชื่อคลาสว่า red แล้วกัน จุด text ขีด red นะครับเป็นสีแดงนะ โดยกำหนดให้คลาสนี้ เป็นตัวอักษรสีแดงนะครับ color red ไปปุ๊บโอ้ยมันดีดไปดีดมานะทุกคนเมาหัวนิดนึงนะ แล้วเราก็เอาคลาสมาใส่นะครับโดยการพิมพ์เข้าไปตรงนี้เลยครับ อ๋อ คลาส เท่ากับ ผมว่าผมขยายผ่านตรงนี้ดีกว่า สักครู่นะครับทุกคน ไปเลย25ปั๊บ ต้องใหญ่ขึ้นสิโอเคประมาณนี้ จุใจใช้ได้ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมจะเอาคลาสมาใส่นะชื่อคลาส text ขีด red ใช่ไหมทุกคนสีจะต้องเปลี่ยนเป็นสีแดงถูกไหมครับตัวอักษรที่อยู่ในตรงนี้นะครับ hello world ที่เราจัดไว้กึ่งกลาง เรามาดูกันนะครับว่ามันจะเปลี่ยนหรือเปล่า เอา error เลย มันหยุดไปแล้วตรงเนี้ย ผมพิมพ์ใหม่นะ Python server .py ปั๊บ enter ไปเลยครับปึ๊บ เปลี่ยนใช่ไหมทุกคนเป็นสีแดงนะครับ ก็เห็นได้ชัดว่ามันเปลี่ยนแล้วถ้าหากว่าเราอยากจะแยกไฟล์มาแล้วครับ ผมอาจจะมีไฟล์ CSS 1 อันนะครับอาจจะตั้งชื่อไฟล์ไว้ CSS นะครับ แล้วข้างในก็มีไฟล์ style.css อย่างเงี้ยครับแล้วผมจะลิงก์ เจ้าไฟล์ตัวนี้ให้มาไฟล์ CSS เนี่ยมารันในนี้ครับ จะพิมพ์ลิงก์เข้าไป อยู่ในโฟลเดอร์ CSS ใช่ไหมทุกคน พอผมเซฟนะครับแล้วก็ลอง refresh ดู สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันไม่มานะครับมัน error ทันทีเลยทุกคน นี่ครับ กดดูนะครับตอนนี้ก็คือมันไม่มานะมันไม่ถูกต้องนะครับ มันมีวิธีแก้ครับอันนี้ ตรงโฟลเดอร์ตรงนี้ครับเราจะต้องเปลี่ยนเป็น ตั้งชื่อว่า static นะครับ static นะครับปึ๊บ ข้างในก็จะมีไฟล์อะไรก็ช่าง ไฟล์ CSS หรือเป็นไฟล์ JS ก็ให้อยู่ใน static นะครับ แล้วก็เราก็ใส่ ตรงนี้เปลี่ยนนิดนึงนะครับ เปลี่ยนเป็นวงปีกาสองชั้นแบบนี้แล้วก็พิมพ์ไป url underscore for วงเล็บนะครับ แล้วก็ static static แล้วก็คอมมานะครับ แล้วก็ file name เท่ากับ มันบอกว่าดึงข้อมูลจาก static นะครับ ก็คือโฟลเดอร์นี้มันจะ fix ไว้อยู่แล้วนะ เดี๋ยววิธีการตั้งค่าให้เปลี่ยน static เป็นชื่ออื่นเป็นโฟลเดอร์อื่นเนี่ยทำยังไงเดี๋ยวผมค่อยมาสอนในข้างหน้าแล้วกัน ก็จะให้เป็นดึงข้อมูลไฟล์ที่อยู่ใน static นะครับ ก็จะเป็นโฟลเดอร์ static นะทุกคน แล้วก็ file name ก็คือ style.css นะครับ อันนี้เราก็ใส่ลงไปเลย style.css แล้วลอง refresh ดูนะครับ ทีนี้มันจะไม่ error ตรงนี้แล้วนะ ทุกคนมันจะเจอ CSS แล้วนะครับปึ๊บ refresh ปั๊บหายแล้วทุกคนเราลองมาเขียนเจ้าตัว CSS เข้าไปดูนะครับ ผมจะสั่งให้ body นะครับ ทั้ง body เลย มีตัวอักษรเป็นสีเหลืองนะครับ color yellow เป็นสีเหลืองนะทุกคน แล้วผม refresh นะครับ refresh หนึ่งที เปลี่ยนไหมทุกคน ผมเซฟไปยังถ้าเซฟแล้วไม่เปลี่ยนนะครับ Ctrl F5 นะครับปุ๊บ มันก็จะเปลี่ยน เห็นไหมครับทุกคน Ctrl F5 ก็คือการ refresh แล้วก็ clear cache นะฮะ มันจะทำการ clear cache ใหม่ทั้งหมดนะครับในหน้านี้ มันจะ cache ข้อมูลไว้ก็คือว่ามันนั่นแหละ มันเก็บค่าเก่าไว้มันไม่เปลี่ยนนะครับ ก็ประมาณนี้นะทุกคน ไฟล์ JS ก็ทำเหมือนกันเลย ผมจะใส่เข้าไปในนี้นะครับ js.js แล้วกัน ไฟล์ที่ผมตั้งอยู่ในโฟลเดอร์ static นะครับทุกคนก็ผมจะเอาไว้ด้านล่างตรงนี้ Script script โอ้ย script script src ปุ๊บ ขึ้นมาปุ๊บ ผมก็ใส่เหมือนกันเลยครับ แล้วก็ url for url underscore for for วงเล็บ แล้วก็ static static comma แล้วก็ file name file name เท่ากับชื่อไฟล์ที่อยู่ใน static folder static ก็เป็น js.js ใช่ไหมครับ js.js แล้วก็ control s save นะครับ แล้วลอง refresh ดู ลองคลิกขวาดูนะครับ ตรวจสอบองค์ประกอบครับไม่มี error นะครับ ผมจะลองพิมพ์ alert เข้าไปในเจ้าตัวนี้นะ ทุกคน ในไฟล์ js นี้นะครับ เอาค้างอีกพิมพ์ alert ไปเลยนะครับ มันดีดไปดีดมาเว้ย alert hi นะครับทุกคน alert hi แล้วกัน ผมลอง refresh นะครับ ถ้าไม่ขึ้นกด Ctrl F5 ครับปุ๊บมาขึ้นแล้ว ก็ alert hi ประมาณนี้นะครับทุกคน เดี๋ยวครั้งหน้าก็จะเป็นการทำเขาเรียกว่า การกำหนด template การทำพวกเขาเรียกว่า template ตั้งต้นนะครับ เป็น main template นะครับทุกคน แล้วก็เราจะเอาข้อมูลตรง เราจะแก้ไขข้อมูลเฉพาะตรง body อย่างเดียว ส่วนตรงนี้ด้านบนเราก็เตรียมตัวไว้เรียบร้อยแล้ว เราก็จะใส่ไว้เฉยๆ ดีไหม ผมว่าดีนะ โอเคนะครับ เดี๋ยวครั้งนี้ หรือครั้งหน้าเราจะทำให้นี่กันดีนะ ส่งข้อมูลจากไฟล์นี้นะครับ ให้มาแสดงในนี้ โอเค เอาตามนั้น อ่ะครั้งหน้าทำประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม